มาหรือยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสิบ
ภาพเสียงชัดเจนหรือเปล่าคะลูกเพจ อ่ะ ตอนนี้นะคะ ทีมม้าเร็วอีจันส่งออกซิเจนด่วนนะคะจ๋าแล้วก็พี่แบงค์เนี่ยมา
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสิบ
เอ่อ กำลังเดินทางมาถึงเคสสุดท้ายของคืนนี้แล้วนะคะ เป็นเคสที่สามนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เอ่อ บางขุนเทียนนะคะ เป็นซอยเทียนทะเลยี่สิบนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางตามแมปอยู่นะคะ
โอ้ยดู
น่าจะ
คุณจ๋าดูบรรยากาศ ข้างหน้าสิคะ
น่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยว
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเทียนทะเล
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางกันก่อน
ยี่สิบ แยก แปด ห้า หก หนึ่ง
เราจะไปที่ซอยเทียนทะเลยี่สิบแยกแปดห้าหกหนึ่งเหรอ ใช่ไหมพี่แบงค์ อ่ะ เคสนี้นะคะ เป็นเคสของคุณพี่ประโยชน์นะคะ เราเอาเครื่องผลิตออกซิเจนมาให้นะคะ แล้วก็กล่องรอดตายนะคะ แล้วก็ถุงยางชีพด้วยนะ คือ เอ่อ เคสนี้นะคะ คุณพี่ประโยชน์เนี่ย เขามีโรคประจำตัวนะคะ ก็คือไขมันในเลือด ตอนนี้อาการของโควิดเนี่ยนะคะ ก็คือคุณพี่เนี่ยเขาหายใจเหนื่อยหอบนะคะ ออกซิเจนต่ำนะคะ แล้วก็อยู่กับภรรยาสองคนนะ
ไปทางทิศตะวันออกไปตามซอยสิบ มุ่งไปทางทิศ
ลูกเพจบอกซอยยี่สิบอยู่ใต้สะพานครับ
เนาะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยสิบ
ซอยยี่สิบอยู่ใต้สะพาน เดี๋ยวนะ
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเทียนทะเล ยี่สิบ แยก แปด ห้า หก หนึ่ง
อีจันไหวนะครับ สู้ๆครับ ขอบคุณค่ะ ไหวอยู่แล้ว เดี๋ยว ตอนนี้ทีมม้าเร็วอีจันส่งออกซิเจนด่วนนะคะ ก็มีคืนนี้มีหลายทีมนะ พี่แบงค์นะ เพราะว่ามี
อ่า
เอ่อเพื่อนพี่น้องของพี่ขวัญนะคะ บก.บันเทิงเนี่ยเขามาเสริมทัพเรานะ ก็คืนนี้ก็มีอยู่แบบ สิบห้าเคสนะคะ สิบห้าเคส แล้วก็มีหลายทีมเลย มีจ๋าพี่แบงค์ มีพี่เบลพี่ขวัญ มีพี่บิว พี่ไนท์นะ แล้วก็มีพี่ขวัญ พี่ฟ้า อันนี้เป็นพี่น้องกันนะคะ แล้วก็มีทีมเพื่อนพี่ขวัญอีกนะคะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเทียนทะเล ยี่สิบ แยก แปดห้าหก
ก็ตอนนี้ก็กระจายกันออกไปส่งออกซิเจนให้กับผู้ป่วยนะคะ
หนึ่งแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
ตามบ้านนะคะ โอเค คือ เรากำลัง
พูดสิ
เรากำลังเดินทางต่ออ่ะ แต่ว่าเราเหมือนจะงงเส้นทางอีกแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงถึงแน่นอนเนาะคืนนี้
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามซอยเทียนทะเล
ตรงนั้นแหละ
ยี่สิบ แยก แปดถึงห้า หกถึงห้าเข้าสู่ซอยชุมชนดอกรักแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่
คุณจ๋าโทรหาเคสได้เลย
อ่ะ
ซอยชุมชนดอกรัก
คุณจ๋าโทรหาเคสได้เลยบอกแล้วก็บอกว่า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยชุมชนดอกรัก
มีใครพอจะออกมากลางทางให้ได้ไหม
ไม่ได้สิ
เขาเขาเขาเป็นผู้ป่วยโควิดทุกคนเลยเหรอ
เขาอยู่กันสองคน
ไอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเบอร์พี่พี่ประโยชน์ก่อนนะลูกเพจ สักครู่นะคะ มา
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ จากอีจันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เบอร์ติดต่อคุณพี่ประโยชน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ่อคุณพี่คะตอนนี้หนูอยู่ตรง ตรงไหนอะตรงซอยพี่เปิดไฟให้หนูหน่อยเอ่อเทียนทะเลยี่สิบแยกแปดขีดห้าขีดหกขีดหนึ่ง
อ๋อตรงตรงเข้ามาอีกค่ะ
ตรง
มันจะเป็นมันจะเป็นเป็นแยกแปดขีดห้าขีดหกขีดหนึ่งแล้วก็จะเป็นขีดสามแล้วก็จะเป็นขีดห้าของพี่อยู่ในขีดห้าค่ะ
เดี๋ยวนะแปดขีดห้าขีดหกขีดห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคได้ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นบ้านของพี่
แล้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา
เออวิ่ง
เลี้ยว
เข้าไป
ตรงวิ่งตรงเข้ามาเลยอะค่ะพอเข้ามาแค่แยกแปดขีดห้าขีดหกขีดห้าแล้วเนี่ย
ขวาเข้าสู่ซอยเทียนทะเลยี่สิบแยกแปดห้า หกหนึ่งแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
มันจะมีเป็นตรงเข้ามาในซอยใช่ไหมคะบ้านพี่อะจะอยู่สุดทางอยู่เป็นเป็นหัวเป็นทางโค้งอะค่ะ
อ่า
ของพี่จะอยู่หัวโค้งแบบเลยค่ะเออจะมีต้นมะยมอยู่ตรงรั้วหน้าบ้านอะค่ะ
โอ
พี่พี่ครับแล้วแล้วพี่อ่ะติดโควิดกันทั้งบ้านเลยใช่ไหมฮะ
โอเค
เออของพี่อะตอนเนี้ยติดโควิดคือสองคนกับแฟนแต่คนในบ้านอะมีอยู่ด้านนอกค่ะ
อืม
ฮะเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวนะขอขออีกทีนึงนะคะพี่เอ่อ
คืออยู่ในห้องพี่โดนจับแยกมาอยู่ที่ห้อง
คือพี่เป็นพี่เป็นคนติดโควิดใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
กับแฟนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วแยกกันอยู่ยังไงนะครับ
คือตอนเนี้ยในบ้านอะมันจะมีห้องอะค่ะของพี่โดนจับจับแยกมาอยู่ในห้องคนที่เป็นติดเชื้อโควิดอะค่ะ
โอเคงั้นหมายความว่าในบ้านพี่ไม่ได้มีแค่พี่สองคน
มีคนที่ ใช่ค่ะ
อืมอ่ะ
แล้วออกซิเจนนี่ที่ขอไปนี่คือขอไปให้ใครครับ
ออกซิเจน
ให้พี่ประโยชน์ใช่ไหมที่บอกว่าอาการหนักเนาะอืมตอนนี้อาการคุณพี่ประโยชน์เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นอนนอนนะคะพยายามให้เขานอนตะแคงกับนอนคว่ำ
โอเค
อ๋อ
แปลว่าถ้าถ้าอย่างนั้นพี่ประสานกับคนที่
ค่ะ
คนที่อยู่ในบ้านพี่อ่ะแล้วให้ออกมารออยู่หน้าบ้านได้ไหมคนที่ไม่ได้ติดโควิดอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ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  พี่นุชพี่นุช พี่นุชไปยืนรอหน้าบ้านหน่อยพอดีเขาจะเอาถังออกซิเจนมาให้หนู
โค้งแล้วโค้งแล้วใช่ไหม
ค่ะ มาแล้วมาแล้วเนี่ยเขามาแล้ว
อ๋อพี่เห็นไฟหนูเหรอ
มองเห็นเพราะว่าพี่อยู่ตรงในห้องในกระจก
ไม่ใช่ อ๋อเดี๋ยวแต่
แล้วไงต่ออ่ะ
เอาเอาออกมาเลยออกมาเลยพี่นุช อันนี้เข้ามาแยกห้าแปดแปดขีดห้าขีดหกขีดห้าใช่ไหมคะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
คือมันยังไม่เห็นขีดห้าขีดหกขีดมันมันจบที่ขีดสามอ่ะ
อ๋อ เออพี่ขีดห้า
แล้วตรงขึ้นมาอีกค่ะตรงขึ้นมาอีกมันจะมีซอยอีก
โอเคอ่ะไป ไปต่อ คุณพี่อย่าเพิ่งวางนะคุณพี่บอกทางให้หนูก่อนนะโอเค
ค่ะค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ตอนนี้มีคนดู Live สดเยอะมากเลยอ่ะคุณจ๋า
ตอนนี้มีคนให้กำลังใจคุณพี่เยอะมากเลยนะ
แป๊บนึงนะ
ค่ะค่ะ
คุณพี่ต้องสู้นะ
นี่อ่ะ
ค่ะค่ะ อันนี้เอ๊ะเจอ
คุณพี่แล้วใน
พี่
มันจะอยู่
บ้านอยู่กันกี่คนน่ะ
ในบ้านอ่ะมีทั้งหมดเจ็ดคนค่ะแต่ของพี่
โหเจ็ดคนเลยเหรอ
ใช่ค่ะเจ็ดคนเนี่ยมีพี่สองคนเนี่ยเขาไปตรวจมาเรียบร้อยแล้ว เขาตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วหลังจากที่พี่ติดเชื้อก็ไม่พบเชื้อส่วนอีกสามคนเนี่ยเป็นลูก เป็นลูกหมดเลยค่ะ แต่สามคนเนี่ยยังไม่ได้ตรวจ
เอ๊ะ
ยังไม่ได้ตรวจเลย
ยังไงต่อล่ะทีเนี้ย
อันนี้เรามา
เจอไหมคะ
เรารู้สึกว่ามันมัน
พี่เรามาทะลุซอยสิบสี่แยกสิบเก้าค่ะ
อ๋อแปลว่าเลยเลยไปแล้วใช่ไหมคะต้องถอยออกมาอีกอะค่ะ
เอาถ้างั้นผมกลับไปที่เดิมนะ
โอเค
ค่ะค่ะย้อนกลับไปที่เดิมค่ะ คือของพี่อ่ะพอถ้าถ้าถอยกลับมาที่เดิมนะคะมันจะเป็น เอ่อ ซอยพี่อ่ะมันจะมีบ้านหลังใหญ่ๆรั้วสีชมพูอะค่ะ อยู่ปากซอยของพี่อะต้องเข้าไปในซอยนั้น
พี่อย่างนี้ได้ไหมให้ให้ให้คุณน้าหรือว่าใครสักคนน่ะใครสักคนน่ะออกมาอยู่ตรงจุดที่
โอ้
ระหว่างกึ่งกลางแบบข้างถนนหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
ได้ได้เอาเป็นปากซอยดีกว่า
เออเออมาปรับ
ได้ได้
อันนี้เป็นรถเป็นรถอะไรอะคะ
รถสีขาวครับ
รถฟอร์ดค่ะพี่รถกระบะฟอร์ดสีขาว ตอนนี้ทั้งถนนมีเราอยู่คันเดียว
เพราะว่ามันมืดมาก
ใช่ใช่
ใช่ใช่พี่
หกร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเทียนทะเล ยี่สิบ แยก แปด ห้า หก หนึ่ง
ทำไมมันต้องเป็นซอยเทียนทะเลแถวนี้มีทะเลเหรอ
พี่พี่ คือ <laughs> พี่นุชพี่นุชวานออกไปปากซอยได้ไหมอะเพราะว่าเขาเลยไปแล้วอะ
ห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเทียนทะเลยี่สิบแยก แปด ห้า
อ่าโอเค
พี่แบงค์เปิดเปิดที่ปัดน้ำฝนหน่อยได้ไหมคะ
คือเราก็เปิดแล้วนะ
ฝนตกอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ไม่ค่ะ
ไม่ไม่
ฝ้าฝ้ามันขึ้นค่ะไอไอน้ำ
อันนี้ นี่ย้อนกลับมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกำลังย้อนกลับไป
แป๊บหนึ่งนะ
เป็นไง เหนื่อยไหม
เอาล่ะลูกเพจช่วยกันให้กำลังใจเราด้วยนะคะตอนนี้เรากำลังพยายามหาทางไปบ้านคุณพี่ประโยชน์อยู่นะ
เหนื่อย อัน
เรากลับมาทางเดิมใช่ไหมเนี่ย
เรากลับมาทางเดิมใช่มันจะมีบ้านแบบ บ้านเหมือนแบบเป็นโรงงานน่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะเป็นโรงงานรั้วใหญ่ๆใช่ไหมคะอันนี้เลยเลยมาอีกค่ะ
ใช่ใช่สีส้ม
ค่ะเลยมาอีกค่ะของพี่อาจจะอยู่ฝั่งเดียวกับโรงงานเนี้ยแหละค่ะ
ๆโอเคแ
อ่ะ
แล้ว
ต่ว่าก็ออกมาแบบให้คนออกมาแบบหน้า
ค่ะค่ะค่ะ
หน้าซอยเลยนะครับ
มีมีคนออกมา มีพี่ออกไปยืนรออยู่ปากซอยอะค่ะ
แล้วป่วยเป็นโควิดกัน กี่วันแล้วครับเนี่ยพี่
ของพี่พี่ประโยชน์เป็นตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะยี่
วันนี้สามสิบกรกฎาคม
สามสิบ เออเงินออก
อาทิตย์หนึ่งแล้วนี่อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องการประ
คือตอนแรกอ่ะพวกพี่อ่ะรักษาตัวกันแบบ home isolation พอพี่ประโยชน์อ่ะตอนแรกเลยอ่ะที่เขาไม่รับไม่รักษา
นี่ไงนี่ไงโอเค
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยเทียน
เจอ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 พี่
ษาไม่ได้
แยกแปดห้าหก
เจอพี่แล้วค่ะ
ถึงแล้วคุณจะ
บ้านหลังไหนครับพี่
ของพี่เป็น เอออันนี้อยู่ถึงบ้านสีชมพูหรือยังคะ
เออ
แปดสิบห้าทับหกขีดห้าใช่ไหมคะโอเคค่ะ
โอเคค่ะใช่ค่ะเลี้ยวเข้ามาเลยค่ะ
พี่ขับเดินตามตรงไปได้เลย
มีคน โอเคโอเค
โอเคขอบคุณมากครับ
โอเค เจอซอยแล้วกำลังเลี้ยวเข้าไปนะคะ
ค่ะค่ะ
ตรงไปเรื่อยๆเหรอเลยเหรอครับพี่
ใช่ค่ะอยู่ตรงหัวโค้งพอดีนะคะอยู่มีมีต้นมะยมประตูรั้วบ้านเปิดอยู่
อันนี้มะยมปะ
ประตูรั้วบ้าน
ตะวันตกไปตาม
เนี่ยต้นมะยมปะเนี่ย
ประตู
ซอยเทียนทะเลยี่สิบแยกแปด
ไม่ใช่ต้นมะยม
ห้า หก ห้า แล้วเลี้ยวขวา
อ่ะ
โอเคพี่เห็นแสงไฟแล้ว
เลี้ยวขวาไปยังซอยเทียนทะเล
นี่
ยี่สิบแยกแปดห้า
ทางมืดมากนะคะลูกเพจ
ใช่
ห้าแล้วกลับรถ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยเทียนทะเล ยี่สิบ แยก มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยเทียนทะเล
อ๋อกูถึงแล้ว นี่แม่
ค่ะ หัวโค้งต้นมะยมโอเคเห็นแล้วเจอแล้ว
นี่
ค่ะ
อ่า ตอนนี้เรามาถึงหน้าบ้านของคุณพี่ประโยชน์แล้วนะคะพี่ระวังทับน้องหมา ตัวเล็ก
เฮ้ยแล้วนอนกันหน้าบ้านอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ากลัว
อ๋อคนที่นอนหน้าบ้านนี่เป็นเป็นเป็นติดด้วยไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่ได้ติดค่ะ
อ้าวแล้วนอนนอนทำไมหน้าบ้านคะ
คือน่าจะกลัวเพราะด้วยการที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันนะคะ
อื
ก็เลยกลัวกลัวเชื้อมัน
ม
ไม่เป็นไรค่ะ
จะแพร่ออกไป
อืมอ่ะโอเค
อืม
ลูกเพจเราขออนุญาตไม่แพลนกล้องไปที่บ้านของผู้ป่วยนะคะเพื่อเป็นการเอ่อให้เกียรตินะแล้วก็เป็นสิทธิเป็น สิทธิ์ของผู้ป่วยแล้วกันนะคะ พูดง่ายๆนะ โอเค อ่ะ ขอบคุณลูกเพจมากเลยนะคะ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านหน้าบ้านคุณพี่ประโยชน์แล้วนะคะ แล้วก็ภรรยาของคุณพี่ประโยชน์เนี่ยก็อยู่ในสายกับเรานะคะ โอเค เดี๋ยว เราขออนุญาตลง Live นะคะ เดี๋ยวเราจะขนของลงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมีอัปเดตกันหน้าเพจกันต่อไปนะ ค่ำคืนนี้เราจะจบภารกิจกันที่เคสคุณพี่ประโยชน์นะคะ ขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามนะคะจ๋ากับพี่แบงค์ขอตัวไปทำภารกิจสุดท้ายก่อน
เราอยากให้แบบดูบรรยากาศข้างนอกอะ
แล้ว อ่ะ
ดูดิ แล้วก็ปิดอันนี้ด้วย
คือเนี่ย
นี่คือบรรยากาศของช่วงเวลาประมาณตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยห้าทุ่มครึ่งแล้ว
ห้าทุ่มครึ่ง
หลายคนที่กำลังหลับไหล คือแบบกำลังพักกำลังจะพักผ่อนแล้วก็นอนหลับพรุ่งนี้เป็นวันหยุดเนาะมันยังมีอีกหลายคนเลยอะน้องจ๋าที่
อืม อืม ค่ะพี่แบงค์อย่าแพนไปที่บ้านนะคะ
โอเคยังไม่แพนฮะ แล้วก็เฮ้ยมีคนดูถึง
โอเคคุณพี่เดี๋ยวเดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวเราลง
หนึ่งพัน เก้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลายๆคนมาลองลองลองดูว่าแต่ละคนเขาบอกว่าคุณคือฮีโร่ขอบคุณมากนะครับ คุณกาฟิลแมวส้มกำลังจะเข้ามา เจ้าชายฮารินะ เย่
ดีใจแทน
ดีใจแทนขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยเหลือประชาชน บุญรักษาทุกคนค่ะ โอเค นี่ก็คือ
กลับมาที่หน้าเรา
นี่ก็คือ เป็นบรรยากาศของ หุยค่ำคืนนี้ไม่มีคนดูเยอะมากเลยอะน้องจ๋า
อืมก็มีคนให้กำลังใจเราเยอะเพราะว่าเราหลงทั้งสามเคสเลย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยคน เฮ้ย เออ ใช่ ก็เป็นบุคคลที่แบบไม่ได้ คือนอกจากรามอินทราซอยแปดที่เราทำงานอยู่กับคอนโดก็ไม่ได้รู้จักอะไรกับอะไรยังไงอีกเลย
อืม ก็ต้องพูดตรงๆว่าเราเป็นนักข่าวนะคะจ๋าเป็นนักข่าวพี่แบงค์เป็นการตลาดนะการตลาดนะคะ
ใช่ การตลาด เออ
นักข่าวกับการตลาดมาด้วยกันก็ต้องหลงทางเป็นธรรมดาเนาะเราเราคือเราไม่ได้คุ้นเคยเส้นทางนะคะเรามาตามแมป
เออ
อย่างเคสสองเคสแรกบ้านผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในซอยแคบๆนะคะพอถึงถนนใหญ่เนี่ยเราก็ต้องจอดรถแล้วเราก็ต้องขนเดินเข้าไปอีก
ใช่
ใช
ใช่
่
เราเหมือนแบบเป็นทุกอย่างอะเรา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 อย่าใช้คำนี้เลยน้องจ๋าว่าเราทำงานตำแหน่งอะไรอะ
อืม
เออ ถ้าถามว่าทำงานอะไรในเพจอีจันออกเป็นทุกอย่างดีกว่า เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆแปดโมงเราเราเราทำงานต่างคนตอนช่วงกลางวันเราทำงานตามปกติในหน้าที่การงานที่เราจะควรต้องทำในองค์กรที่เป็นองค์กรเชิงพาณิชย์ที่ต้องทำมาหากินทุกสิ่งทุกอย่าง
ตอนนี้เป็นทุกอย่างแล้ว อืม
มีฟันเฟืองอะไร ที่ต้องทำงานทุกอย่าง
อืม
เราก็ต้องทำกันออกไป แต่พอเราทำงานกันเสร็จหกโมงเราก็แปลงกายเนี่ยดูใส่ชุด
อืม อืมชุด พี พี อี
ชุด พี พี อี เนี่ยทั้งหมดทั้งมวล
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มาช่วยเหลือประชาชนอย่างอย่างที่บอกแหละ เราไม่ได้เป็น รัฐบาลเราไม่ได้เป็นหน่วยงานองค์กรที่เป็นหน่วยงานแพทย์หรืออะไรต่างๆบางสิ่งบางอย่างที่เราทำอ่ะ มันอาจจะมีผิดพลาดกันบ้างเนาะ
แต่เรา
เออใช่เรา
ทำด้วยใจอ่ะ
ไม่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 ได้มีการเรียนรู้อะไรที่ ถูกหลักเป๊ะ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 ตามคุณหมอที่เขาเรียนกันมาหกปีเราก็เรียนกันแบบ เขาเรียกว่าเรียนอะไรนะแบบ ผูกผักรักจำอ่ะ
อืม
อืมอะไรประมาณเนี้ยอ่ะลองดูบรรยากาศ ข้างนอกตอนนี้อีกทีหนึ่งเราก็จบไปด้วยกับ แสงไฟ อันมืดมัว ดู ไม่รู้ว่า
พี่ลองแบบขึ้น
กลับบ้านไปเนี่ยจะ หลับเป็นตายขนาดไหนเนาะคุณจ๋าเนาะมันลงไลฟ์ยังไงอะคุณจ๋าที่พูดนานๆนี่คือลงไลฟ์ไม่เป็นเนาะ
โอเคขอบคุณ คืนนี้ขอบคุณลูกเพจทุกคนมากๆเลยนะคะที่อยู่ให้กำลังใจ จ๋ากับพี่แบงค์นะเคสนี้เป็นเคสสุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตาม มากๆจริงๆนะคะ โอเคขออนุญาตลง Live นะคะค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดีค่ะสวัสดีค่ะ